อู้บรรยากาศดีหลาย บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศชิลมากเลย ร้านอาหาร ร้านอาหารที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ร้านอาหารฮิวใจ นะ ร่มบีวี สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนมื้อนี้ยายเพ็ญ กับคุณทิมมากินข้าวอยู่พยัคฆ์เนาะค่ะเนาะพาคุณทิมมาตัดผมมาเสริมหล่อ ค่ะ ก็เลยแวะกินข้าวร้านนี้ ร้านนี้บ่เคยมา พอดี สั่งตัดผมแนะนำมาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเพิ่งรู้ว่ามีร้านอาหารอยู่ตรงนี้นำ ร้านอาหารอิหยังก่อนฮิตใจอ๋อ หิวใจโอ้ชื่อบ่ชื่อว่าจั่งใดล่ะ หิวใจ ทุกคนเบิ่ง บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ นั่งเนาะ มีแสงไฟนี่เพิ่นโอ้มีไฟตลอดอันนี้เลย คือสิดีบัดหนึ่ง คือสิโรแมนติกดียามมื้อแลงเนาะมีเพลงฟัง นั่งดื่มชิลๆนี่ เราเจอร้านอาหารร้านใหม่ ไปเปิดเบิ่งเมนูเพิ่นเมนูเยอะมากหลากหลายเมนูเลย เต็มไปหมดเลย คุณทิม ฮัลโหลคุณทิม <laughs> คุณเดเพิ่นมีหม่องนั่งหลายอยู่เด้ทั้งคุณอีก นี่ทาง เดินย่างเข้ามารถจอดไว้ด้านหน้าเนาะค่ะเนาะที่จอดรถ กว้าง มีหม่องจอดรถหลาย ร้านอาหารหม่องใดที่มีหม่องจอดรถสถานที่ดีๆโอเคเลยค่ะทุกคนค่ะ คุณนะ ดีมากเลย เมื่อกี้เห็นปลาเด้ปลาหลายอยู่เด้ บรรยากาศดีแฮง ดีจริงๆ ถ้ามายามมื้อแลงเนาะ เหมาะกับนั่งจั่งซี้ ประมาณทุ่มสองทุ่มเนาะ โอเคมากเลยค่ะทุกคน ผู้ใดที่อยู่ในเขตนี้เนาะค่ะเนาะ ที่ยังบ่ทันได้รู้เนาะค่ะเนาะนี่เป็นอีกร้านหนึ่งเด้อค่ะเด้อร้านอาหาร อยู่ในตัวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยด้านใน นี่ ชื่อร้านเพิ่น มีบักพร้าวต้นน้อยๆต่ำๆมันมีหน่วย ร้านหยุดทุกวันพุธ ก็จอดรถแถวนี้ค่ะทุกคนค่ะ จอดแถวนี้ หม้องจอดรถหลายอยู่ นี่ชื่อร้านเพิ่น ฮิวใจ ชื่อร้านอาหารเนาะค่ะ หม้องจอดหลาย หม้องจอดหลาย ทางพู้นจอดได้หมดเลย สงสัยก็สิเป็นพื้นที่ หม้องเดียวกัน กับสถานที่หม้องนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ มีโซนทางพู้นพร้อม โซนทางนู้นก็มีที่นั่ง นี่เป็นเวลาบ่าย 2 บ่าย 2กว่าๆเนาะค่ะเนาะ ทุกคน หม้องนั่ง เมนูหลาย เมนูถูกใจคุณทิมหลาย เมนูแฮง ฮัลโหลฝรั่ง <laughs> เออ ยายเพ็ญมัก ลมมันดีค่ะทุกคนค่ะ ลมดีดีเด้ โอ้ นั่งกินข้าวชิวๆ เนาะ ฟังเพลงไปพร้อม แล้วก็ เนี่ย มันได้บรรยากาศ เบิ่งติล่ะ อยากมานั่งใกล้ๆน้ำก็มา โอเคมากเลย โอเคจริงๆ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ กับบรรยากาศมื้อนี้ เบิ่งทุกคน เบิ่งท้องฟ้า บ่รู้ว่าฝนสิตกบ่เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานฝนตก อยู่บ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานฝนตก หมู่เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ฝนก็มาตกใส่เนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นกำลังเก็บเกี่ยวข้าว เพิ่นกำลังสิแบบตากข้าว กอข้าวแล้วแหม กอข้าวบ่ทันได้แล้วอยู่ บ่ทันได้เสร็จอยู่ ฝนมาตกห่ำจั่งซี้ โอเคมากเลย ชอบจัง ยายเพ็ญมักอาหารร้านนี้ <laughs> มันโอเค มันวิวมันได้เนาะค่ะเนาะบรรยากาศถ่ายเทดีมากมากๆเลย ไอเดียการเฮ็ดร้านมันก็ดีดี ชอบมากเลย ครั้งแรกเด้ที่ยายเพ็ญมาแต่ว่าคนอื่นอาจจะฮู้แล้วเนาะค่ะเนาะ เออผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ฮู้ว่ามีร้านอาหารอยู่หม้องนี้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละยายเพ็ญก็เลยเอาบรรยากาศ ร้านอาหารมาให้ เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้มีแดดออก
There's sun over here on this side.
Yeah. <laughs> ทุกคนหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะค่ะเนาะ กลับบ้านเรา วันนี้เราเจอร้านอาหารใหม่ ถูกใจบรรยากาศดีมากเลยเหมาะกับนั่งยามมื้อแลงมากเลย ผู้ใดที่มักดื่มยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ เออยายเพ็ญว่าร้านนี้โอเคมาก แต่ว่าคุณทิมกับยายเพ็ญเนี่ย คุณทิมเขาบ่ค่อยดื่มอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยดื่ม ยายเพ็ญน่ะบ่ดื่มเลย ว่าจะเป็นเหล้าเป็นเบียร์ทุกอย่างไม่ดื่ม เนี่ย เมื่อกี้นี่ก็ยังฝนจะตกเลยเด้ เหมือนฝนจะตกเลยเมื่อกี้ มีแดดเสือนะคะ อ้าว แดด I know เห็นจุดคาเลย
Huh?
Car.
What about car?
The car for children school I see already.
Oh.
He friend hang out over there.
Ah, okay.
ติดไฟแดงไฟแดง บรรยากาศ ลมวีวีค่ะทุกคนถึงมีแดดกับมีลมนะ อากาศเย็นเริ่มหนาวแล้ว อีสานบ้านเฮา เริ่มหนาวแล้วเนาะเนาะอากาศเริ่มเย็นลงแล้ว
Yeah. Mm-hmm, mm-hmm.
แต่ว่าอากาศเย็นเริ่มหนาว แต่ก็มีฝนมาจะเป็นกระเงือดหลายปีนี้ฝนดีแห้งเนาะ ฝนดีคักดีแน่ Handsome after cut hair คุณทิม
Mm-hmm.
<laughs> คุณทิมตัดผมทุกๆ15มื้อทุกคนครึ่งเดือน ตัดทีหนึ่งผมผู้ชายยาวไวแฮง แป๊บๆไปตัดเนาะค่ะเนาะ พยัคฆ์ พยัคฆภูมิพิสัย
Wow. Black over there, like really weird terrain.
ยา ทางปุ่นดำปื้อๆยังเป็นฝนนะ พยัคฆภูมิพิสัย บ้านยายเพ็ญเริ่มเจริญขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยล่ะ เจริญขึ้นหลาย
Mm. No customer Lotus.
แต่กี้บ่มีได้โลตัสซุมื้อ มีโลตัสหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง บ่แต่อยู่ไสเนาะค่ะเนาะ ประเทศไทยเราเจริญขึ้นหลาย ถนนหนทางก็ดี เป็นแนวซุหม้องซุบ่อน จากที่เคยมีแค่2เลน ซุมื้อนี้ก็เป็น4เลนแล้วเนาะค่ะเนาะ มีถนน4เลน จะเป็นสังเกตเด้ไปหม้องใดหม้องใดนี่ทุกมื้อนี่บ้านเฮานี่ บ่ว่าแต่ จังหวัดยายเพ็ญล่ะจังหวัดอื่นๆก็คือกัน ถนนหนทางนี่ พัฒนาดีขึ้นหลายแฮง เจริญมากๆประเทศไทยเรา หม้องนี้ก็มีโลตัสเอ้ยมี เซเว่นอีกตัวนี้ เซเว่นอยู่พยัคฆ์บ่แม่น3หม้องพุ้นติ ตรงไปก็สตึก แต่เราไม่ตรง บ้านยายเพ็ญก็จะไปทางเกษตรเนาะค่ะเนาะ ไปทางเกษตร ออกจากนี่ก็ ประมาณ 14-15 กิโลฮอดบ้านยายเพ็ญค่ะทุกคนค่ะนี่ ถึงบ้านเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะท้องฟ้า ตามพยากรณ์อากาศก็ว่าสิมีฝนอยู่เด้มื้อนี้ จะมีฝนเล็กน้อย ก็บ่คือมื้อวานมื้อวานนี่ ตกแฮงค่ะทุกคนค่ะหมู่เพิ่นกำลัง สิแพ็กข้าวเนาะค่ะเนาะแพ็กข้าวแพ็กน้ำฝนก็มาตกใส่ เขาเจ้าตากจนพอได้สิเก็บแล้วแหมค่ะทุกคนกำลังสิแพ็กแหมฝนมาตกใส่เนาะค่ะเนาะ ชาวนาลำบากเหลือเกิน อยากให้ราคาข้าวขึ้นหลายๆเนาะค่ะเนาะสงสารชาวนา สงสารเจ้าของนำนั่นล่ะเจ้าของก็เป็นชาวนาคือกัน เพิ่นเก็บเกี่ยว หม้องนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วตัวนี้ ข้างทางแถวนี้เกี่ยวแล้วล่ะ นี่คือบรรยากาศข้างทางทุกคนค่ะอยู่ใน ตัวอำเภอเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเกี่ยวข้าวล่ะ เกี่ยวข้าวแล้ว หม้องนี้บ่ทันได้เกี่ยว มีน้ำปีนี้บ้านยายเพ็ญนี่เกี่ยวข้าวในน้ำหมด หมดซุหม้องเลย
Is it? What's that?
Oh, I'm not sure really what this.
Looks like din.
Yeah. บางคนเพิ่นก็แล้วแล้ว เพิ่นเฮ็ดเพิ่นใส่ข้าวดอเนาะค่ะเนาะ ข้าวหอมมะลิดอข้าวเหนียวดอ ข้าวหอมมะลิดอข้าวเหนียวดอนี่จะได้เกี่ยว ไว กว่าข้าวใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายเพ็ญน่ะ บ่ได้เฮ็ด ข้าวดอแหมค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดข้าวใหญ่เนาะค่ะเนาะ ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิแท้100%ต้องอยู่อีสานเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาทักมาทายกับบรรยากาศนอกบ้านเด้อค่ะทุกคน พาคุณทิมมาเสริมหล่อเนาะค่ะเนาะกินข้าวนอกบ้าน
It's like 6 o'clock.
Yeah. อ่ะ เมื่อกี้ยังมีแดด ตอนนี้ไม่มีแดดแล้ว เนี่ยบรรยากาศสิเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนบรรยากาศ บ้านยายเพ็ญตอนนี้ มีแดดแล้วก็บ่มีแดดประมาณนี้แล้วก็ลมวีวีเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้ว ยามมื้อเช้าหนาวเด้ แต่ว่าแถบบ้านยายเพ็ญนี่ ส่วนมากเลยค่ะทุกคนค่ะยังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันได้เกี่ยวหลาย หลายหม่องหลายบ่อนเลย เพราะว่าปีนี้รถเกี่ยวบ่หลายนำ รถ เกี่ยวข้าวบ่หลาย รอรถเกี่ยวไหมคะทุกคนค่ะ อันนี้เพิ่นก็เกี่ยวแล้ว เหลือเต็มอยู่พุ่น เหลืองเออเฮออยู่พุ่นบ่ได้เกี่ยว ข้าวนอนในน้ำพุ่นน่ะเต็มอยู่ อู้ย ทีมขับรถเร็วมากเลย ซ่าๆแน่คุณทิม ทุกคนเบิ่งเหลืองเออเฮออยู่ถึงบ้านได้เกี่ยวเลยเด้ คุณน่ะ ยังไม่ได้เกี่ยวเลย บ่มีรถเลย รถน้อยแฮงปีนี้ บางคนเพิ่นก็เกี่ยวมือเอา แต่บางหม้องที่เพิ่นเกี่ยวข้าวดอเนาะค่ะเนาะเพิ่นใส่ข้าวดอเพิ่นก็เกี่ยวแล้ว คลิปปัจจุบันเลยเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญมาทักมาทายเด้อค่ะทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณทีม บ๊ายบาย ซาซ่าแน่ขับรถเร็วมากเลย